หนึ่งสถานที่ดีๆ ที่มีกิจกรรมมากมาย ทั้งขี่ม้าสุดท้าทาย เล่นซิปไลน์ที่แสนสนุก และปลุกความตื่นเต้นด้วย Giant Swing กับกิจกรรมอีกมากมาย ที่สร้างความประทับใจไม่รู้จบ กับบรรยากาศรีสอร์ทอันเงียบสงบที่ซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขา ที่รอให้ทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร กับที่นี่เพชรปุระรีสอร์ทเขาค้อครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ Boy Next Day นะครับกลับมาแล้วครับ หลังจากที่ห่างหายไปนาน วันนี้มาอยู่กันที่รีสอร์ทนะครับ ชื่อว่าเพชรปุระนะครับเพชรปุระนะครับ นี่อยู่ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้มาพักผ่อนนะครับ แล้วก็ คือที่เนี่ยมีซิปไลน์เพิ่งรู้ว่ามีซิปไลน์ผมก็อยากไปเล่นซิปไลน์แล้วก็มีกิจกรรมเยอะแยะเลยครับ มีขี่ม้า มีซิปไลน์แล้วก็มี Giant Swing นะครับ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกเยอะเลย คือสนุกอ่ะ แล้วมันเป็นฐานคล้ายๆแคมปิ้งอ่ะ เนี่ยครับไปดูฐานซิปไลน์ อันนี้คือฐานหนึ่งแต่ว่าซิปไลน์มีอยู่ประมาณ2ฐานนะครับ ถ้าใครผ่านไปมาเขาค้อผมว่าลองดูครับที่นี่ที่พักดีดีเลยครับ ดีเลย ที่พักดีเลยครับ มีแบบเป็นเต็นท์แล้วก็เป็นรถบ้าน station นะครับเขาก็มีฟาร์ม มีฟาร์มม้า มีคาเฟ่ มีอะไรอย่างเงี้ยครับชื่อว่าเพชรปุระเขาค้อเนี่ย อันนี้คือป้ายนะครับนี่นะครับฐานซิปไลน์ ข้ามแม่น้ำไปตรงนู้นก็บรรยากาศร่มรื่นมากครับ สวยงาม บรรยากาศภายในรีสอร์ทคือร่มรื่นมากๆเลยครับทุกคนดูดิ ปกติมาเหมือนฝนจะตกนะครับ เมื่อเช้าเพิ่งมาถึงนะครับ ตอนนี้แบบแดดออกแล้วอะแต่ว่าต้นไม้ในรีสอร์ทคือเยอะ ร่มรื่นสุดๆ นี่ก็มีคนมาเที่ยวกันเยอะเลยครับ นี่ ต้นอะไรอะมีรากคล้ายเหมือนต้นไทรย้อยเลยอะไม่รู้ต้นอะไรนะร่มรื่นมาก ต้นไม้ใหญ่สุด สุดจะร่มรื่นเลยครับโอ้ยเย็นสบาย สดชื่นมาก ตรงนี้ดีครับ ไปดูห้องพักกันครับที่ผมจะพักสำหรับค่ำคืนนี้ เป็นเต็นท์นะครับ ริมบึง มีอยู่ประมาณสี่ห้องนะครับ 1 2 3 4 แล้วก็มีรถบ้านอยู่ประมาณ4หลังเป็นแคมปิ้งอ่ะ คือชิลมาก เดี๋ยวพาไปดูแคมปิ้ง ให้ดูวิวหน้าเต็นท์ครับ สวยมาก แล้วก็จะมีห้องน้ำข้างๆในตัวนี่ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ นี่ครับ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเต็นท์เดี๋ยวให้ดูตัวเต็นท์ ตัวเต็นท์ก็จะประมาณนี้ อุ้ยคือห้องพักเต็นท์ดี เต็นท์เหมือนโรงแรมเลยมีแอร์ นี่ครับ มีแอร์ให้ มีแอร์มีพัดลมมีกาน้ำร้อนอันนี้คือพัดลม ตรงนี้มีเก้าอี้แบบนั่งชิลเห็นไหม นี่ ที่นั่งชิลมีของ สิ่งอำนวยความสะดวกมีให้ครบเลย สิ่งอำนวยความสะดวกครบมาก นี่คืออะไร มีที่ตากผ้า มีหมอนเพิ่มให้ด้วยผ้าเช็ดตัว สบู่ มีให้ครบ คือของใช้สิ่งอำนวยความสะดวกมีครบเหมือนโรงแรมเลย ดีตรงมีแอร์ด้วย สบาย วิวข้างนอกก็สวยมาก จริงๆที่นี่ก็เป็น ที่พักแล้วก็มีที่เล่นกิจกรรมซิปไลน์ ตอนนี้มีซิปไลน์อยู่2ฐาน แล้วก็มีขี่ม้า แล้วก็มี giant swing อันนี้เลย เดี๋ยวจะพาไปดูกิจกรรมต่างๆแต่ละฐานนะครับ ว่าจะเมามันแล้วก็สนุกแค่ไหนแต่ดีเลยครับที่พักร่มรื่นแล้วก็อากาศเย็น จริงๆเหมือนเป็นสถานที่แคมปิ้งได้ด้วยนะครับ ก็มีม้าเยอะมาก เดี๋ยวพาไปดู มีคาเฟ่ด้วย สนุกอะน่าสนุกอะเดี๋ยวค่อยไปลองเล่นบ้างนะ ตอนนี้ง่วงนอนมากทุกคนมาตั้งแต่เมื่อคืน นั่งรถมาประมาณตอนแบบเที่ยงคืนอะ มาถึงก็เช้าพอดียังไม่ได้นอนเลย ดูสภาพหน้า
เอาตูดมาให้ทำไมเนี่ยมันเขี้ยวมันเขี้ยวมันเขี้ยวมัน
มันน่ารักนะมีตัดขนมันดูดิ
ใช่ตัดเหมือนสิงโตอ่ะสมมติไม่เล่นอะไร
ขนมันปุย แมวสิงโตอะแมวสิงโตอะทุกคน น่ารักชุดคาวบอยอะมีหมวก มีแค่หมวกอะพอได้ ผู้กอง นี่นะครับทุกคนมีม้าด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปขี่ม้านะครับ ที่นี่มีบริการขี่ม้าบริการซิปไลน์ แล้วก็ Giant Swing นะครับ ที่เป็นกิจกรรม activity ประจำของที่นี่นะครับ อย่างเท่
พี่เพชรนำนะแต่ว่าทอมมี่มันตามวนเลย
วิ่งไปเลยเดี๋ยวผมรอรับตรงข้างหน้าตรงนี้อีกรอบนึง ผมวิ่งตามไม่ทันหรอก ไปเลยวิ่งชุบชุบชุบ เฮ้ย เท่มากเท่มาก นี่นะครับที่จริงแล้วถ้าใครแบบ ขี่ม้าไม่เป็นหรือว่าไม่เคยขี่มาขี่ครั้งแรกที่นี่ก็มาฝึกเรียนได้นะครับ ก็จะมีคนแบบคอยจูงแบบเนี้ย จะมีคนพาฝึกอะ พาฝึกเดินพาจูงเดินอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายหน่อย นี
เข้าใจใช่ไห่มเห็นอยู่เมื่อกี้
นี่อย่างเท่ ถ้าม้าพยศทำยังไง เกาะให้แน่น <laughs> คนมาเที่ยวเยอะเลยนะครับวันนี้เขาเป็นฟาร์มเลยนะมีแบบม้าเยอะมาก ฝั่งนู้นฟาร์มดีเป็นคอกเลย ฟาร์ม มีบึง อันนี้ดูบรรยากาศรอบๆนะที่พักด้านบนนะครับที่พักคืนนี้ คือบรรยากาศสวนคือกว้างมากครับทุกคน นี่ เอาจริงบรรยากาศรีสอร์ทมีความร่มรื่นสุดๆ ต้นไม้เขาเยอะมากครับชอบเลยอ่ะชอบตรงที่ต้นไม้เยอะ มันไม่ร้อนมันสดชื่นเนี่ยมีลมเย็นๆพัดผ่าน สบายใจ กิจกรรมที่ผมชอบมากก็คือซิปไลน์กับขี่ม้านะครับของที่นี่เดี๋ยวพาไปดูม้าแคระ ตัวเล็กๆนะครับ ข้างหลังมีคอกม้าเต็มเลยอ่ะ ม้าก็เยอะมากนะที่นี่ นี่ดู มีตัวดำด้วยสวยจัง มีรถม้าด้วย นู่น คอกม้าหมดเลยนะครับ ก็นี่ รถม้า ฝนจะมาเราไปจากนี่ม้าแคระม้าแคระครับทุกคน ม้าแคระเยอะมาก นี่ปิดไปไม่ให้แมลงเข้าตามัน นี่ น้อง ชีม้าแคระสำหรับเด็กๆขี่ เด็กน้อยขี่อยู่เมื่อกี้น่ารักมาก มีทั้งม้าแคระหมาตัวใหญ่ มีทั้งม้าแคระม้าตัวใหญ่ไม่ใช่หมาตัวใหญ่ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยอ่ะดูดิ สวยดีธรรมชาติมาก นี่ฐานที่ลง อยู่ตรงนี้ เส้นสูงนะครับ ลงไปนู่น เห็นไหม สูงมาก รอแป๊บหนึ่ง อยู่นี่ อันนี้รถบ้านนะฮะ น่านอนอ่ะ รถบ้านอ่ะ ดีงามเอาให้ดูบรรยากาศ คาเฟ่ยามเช้า เป็นอเมริกาโน่มะกรูดนะครับ รสชาติใหม่ แก้วเหมือนกับเขาเรียกว่า มาการิต้า มาการิต้าจริงๆ
จริงปะ
อร่อยอ่ะ ใช่กาแฟที่กินเลย นี่นะตะคนตึ้ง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  เรามาชิมกัน นี่แหละมีกลิ่นมะกรูดตีขึ้นมาแล้ว มันสดชื่นมากอะถ้าคนชอบแบบหวาน
อันนี้มันเป็นกาแฟใช่ไหม
ๆนี่เลยครับ เป็นบูธของที่พักเขาจะมี ชุดอินเดียแดงให้เช่าด้วยนะครับ มีชุดอินเดียแดงชุด คาวบอยคาวบอย มีหมวกให้กับมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย นี่ ผมเช่ามาแล้ว100 บาท อย่างเท่ เดี๋ยวจะใส่ชุดนี้ไปขี่ม้าแล้วก็ไปโหนสลิงนะครับ เขามีซิปไลน์ เขามีอุปกรณ์ซิปไลน์ด้วยนะครับ นี่เลย พร้อมอ่ะพร้อมมาก อุปกรณ์เยอะมาก ให้ดูครับ
เชือกกันตกนะคะจะเป็นเชือก safety นิดนึง ต้องติดตัวจุดส่งตัวกับจุดรับตัวนี่ด้านขาด้านล่างก็จะอยู่ขึ้นด้านนี้จะอยู่ด้านขวา มุมนี้แล้วก็เดี๋ยวเรารับตัวจากด้านนี้นะคะถ้าเป็นจุดด้านบนอีกจุดหนึ่งเราจุดส่งตัวก็จะเป็นจุดด้านบนนั่นค่ะเราจุดรับตัวจะเป็นจุด แบบในท่านอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวแนะนำขอแนะนำอีกอย่างนึงท่าในการปล่อยตัวแล้วก็ท่าในการจุดในจุดรับตัวนะคะเดี๋ยวนะให้น้องเขาทำให้ดู
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ก่อนอื่นนะทางเราจะแนะนำการปล่อยตัวนะครับ ลูกค้าก็ต้องคือกด
กางแขนเก็บแขนค่ะเก็บแขนแล้วก็งอเข่าเล็กน้อยค่ะ
กางแขนเก็บแขนก่อนนะครับ ย่อตัวนิดหน่อยแล้วก็
นี่คือท่าปล่อยตัว
เวลาปล่อยตัวลูกค้าสามารถ หย่อนขาไปด้านหน้า แล้วก็สามารถกางแขนได้นะครับ แล้วก็ไปถึงจุดรับทางเราก็จะ
เดี๋ยวทางเราจะให้สัญญาณอีกทีนึงให้ลูกค้าแต่ว่าในการท่าในจุดรับตัวก็จะเป็นท่าเดียวกัน
ส่งเสียงครับ ให้สัญญาณอีกทีหนึ่งเพื่อรับ ครับ
ไป พาลูกค้าไปทานเลย
ลูกไหนที่แบบ โอ้ยไปอย่างเท่เลยลูกนี่ก็ดูชุดเล่นซิปไลน์ มีชุดอินเดียแดงให้เช่าแบบนี้ด้วย เล่นซิปไลน์อย่างที่
ใช่เรายังไม่ไป
นี่นะครับเราจะไปเล่นซิปไลน์กัน
ที่หมายถึงว่าถ้าเดินก้าวเข้ามาข้ามเนี้ยต้องใส่เชือกติดไปทุกครั้ง
ดูฐาน
ที่ติดสุดแล้วเนี่ยไปใส่พร้อมนะไปแล้วนะไปปึ๊บ
เฟี้ยวมาก เป๊ะเลย เยี่ยม
โอเค ลูกค้าพื้นที่ปลอดภัยแล้วครับ
เยี่ยมมาก
จังหวะเป๊ะมาก
จังหวะเป๊ะมาก
ลูกค้ารบกวนยกขาหน่อยครับ
ทุกคนเลย
ขายกขาขึ้นหน่อยครับ
ยกขายกขา
เอออย่างเงี้ยมาไม่เสียอะไร ถ้าคนไม่รู้ว่าพอคนขึ้นใหม่มันจะดึงมาเราต้องช่วยมัน
อ๋อบอยอยู่จุดรับตัวใช่ไหม
พอช่วยมันแล้วมันไม่เป็นไร
อยู่กับโก้ไปเลยแล้วกันเดี๋ยวพี่ไปปล่อยคนเดียว
ได้ไหม
ลงไป
ไปลูกไป
โอ้ยอย่างเยอะเลยขี่ม้าเล่นซิปไลน์เนี่ย
ไม่มีที่ไหนเนี่ยมีที่เราที่เดียว
มีที่นี่ที่เดียวนะ
มีที่นี่ที่เดียว
ขี่ม้าเล่นซิปไลน์มีที่นี่ที่เดียวนะอย่างเท่
แต่ โอ้โห หายากครับจะมีอุปกรณ์พร้อมเนาะ
ใช่อุปกรณ์พร้อมมาก
เราได้เปรียบพร้อม เอาไปลงไปลูกไป
ลงที่ฐานเลย
ลงต้องลงตรงนี้แหละ
ปลาบังคับเข้าไปได้ใช่ไหมเนี่ย ไปปลาโลไปลูกไปปลาโลเข้าไปลูก โอเค เดี๋ยว บอเอาเชือกมาเส้นเดียวเหรอ ครับ
อ๋อ
เอาแล้วเรามากลับเลยใช่ไหมฮะ
หันมาบอก
นี่ครับฐานซิปไลน์ฐานที่สอง ที่จริงฐานนี้ก็ฐานสองแหละเป็นฐานเล็กนะครับเราก็ให้มาไปรับส่ง
บอที่นี่ไว้นะเดี๋ยวจะเอาใจตัวนั้นนะ
ระหว่างสถานี ถึงฐานและ เยอะมาก นี่คือฐานที่สองนะครับทุกคนซึ่งมีความสูง และก็ยาว กว่าฐานแรกเมื่อกี้นี่เส้นนี้ ชิวเลย ไกลไกลกว่าแล้วก็สูงกว่าเยอะเลย
เอ้ย
พร้อมนะครับ
อย่าตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่จัดการตัวเอง
พร้อมแล้วไป <laughs> ยังไม่บาย
แล้วก็ เอาตัวนี้ได้ไหม
เฮียโอเค ไม่มีเสียง
เดี๋ยวผ่านเตรียมตัวปล่อยตัวได้เลยนะคะ เราส่งลูกค้า เยอะเลยเขาใช่ไหม
ไปแล้ว ไม่ได้ส่งเลยอ่ะ ไม่ถึงเว้ยคิดว่าจะไม่ถึง
ส่งมาทางไหนเขาส่งมา
ไม่ได้ส่งไม่ทันส่งหล่นก่อน
หล่นคือเอามันก็มีแรงส่งมาเราหล่นมา
ไหลไหลมาก่อน
ไหลมาก่อน
ก็คิดว่าจะไม่ถึง
ขายกขาหน่อยครับ
ขาเอาขาขึ้นเอาขาขึ้น เฮ้ยอันนี้เหมือนไม่ถึงเลยถึง <laughs> เฮ้ยหัวเราะมือสั่นกล้องสั่นเอาใหม่กล้องสั่น
ยังไม่กล้ากรี๊ดเลยเนี่ย เบรกเบรกเบรก
ปล่อยไปเลย10 รอบ
แนวนอนด้วย
หัว
เดี๋ยวบอกแล้วมันเสียว
เสียวอยู่นะ
เสียว
โอ้ยตอนมันลงก็เสียวอยู่นะ อุ้ย เป็นอย่างนี้เหรอ
โอ้สูงว่ะอันนี้มันสูงว่ะ
ยอดเลยอ่ะ
เออเออเออตอนไหนวะตอนไหนวะ
เอาเกลไปลูกนั้นน่ะลูกนั้นน่ะเอาเลย
เสียว ใครมาพักที่เพชรปุระนี่สามารถมาเก็บผลไม้กินได้เลยนะทุกคน
เนี่ยกำลังกิน
อ๋อนี่ไง
ต้องให้มันนิ่มก่อนครับ
ลูกอะไรก็ไม่รู้
เขาเรียกอะไรผมก็จำชื่อไม่ได้ตัวเนี้ยคือมันเป็นท้อหรือเปล่า
นี่ครับ
แต่ต้องให้มันนิ่มก่อนนะครับ
เห็นไหม
เนี่ยครับ
เราต้องให้มันนิ่มก่อน
ใช่ครับ
ผลไม้ออร์แกนิก
นี่นะทุกคนครับ
ที่นี่ไม่มีไม่ใส่สารเคมีปล่อยมันขึ้นตาม
นี่นะทุกคนลูก
ครับ มีเยอะมากนะเป็น
โอ้เขาบอกว่าเหมือนลูกท้อ เหมือนอะโวคาโด
อ่า
จำชื่อไม่ได้แต่อร่อยกว่ามันจะมันหวานๆถ้ามันสุกดีอะแต่ลูกมัน
ถ้ามันจัดๆเนี่ยนะไอตัวเนี้ยจะอร่อยกว่าทุเรียนอีก
โอ้ ผมว่าเหมือนลูกมะละกอเลยนะทุกคนทุกคนใครรู้บ้างลูกอะไรบอกหน่อย เม้นบอกหน่อยครับใครรู้บ้างว่าลูกอะไร
เนี่ยร่วงเต็มเลยหมดเนี่ย
คุณพ่อคะเราต้องให้มันเนื้อนิ่มถึงจะกินได้หรือว่า
ใช่ครับลองเอาไปวางไว้ก่อนสัก2-3 วันแล้วพอเราจับดูเริ่มนิ่มก็
เนี่ยทุกคน ลูกมันเยอะนะถูกนะ
ใช่เหมือนอะโวคาโดเลยครับแล้วก็ช้อนตักกินได้เลย เนี่ยยังเหลือเยอะอยู่นะ
มะไฟก็มี
พี่บอยนี่ก็มีเนี่ย
ใช่ใช่
แต่มันยังไม่สุกอันนี้ยังเขียวโอ้ยมันสุกไปแล้วดิมัน
พอข้างบนเขียว
เออ
เป็นลายเฉยๆมันมะม่วงนะ
เออใช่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 
นี่สุกฉ่ำแล้วข้างบนนี่ ลูกนี้
เด็ดมาซีสุก
เด็ดเลยครับ เด็ดได้เลย
ไม่ถึงมือ
เด็ดได้เลยครับ เนี่ยมันร่วงไป
พอแล้ว
น้องไม่กิน
นี่ครับทุกคน
เนี่ยถ้าเราไปที่เขาขาย
แมลงก็ตา
ผลไม้ที่นี่นะที่
เนี่ยลูกอะไรก็ไม่รู้
ขายอยู่ตามที่ขายของฝาก
อ๋อ
<laughs> ไม่กล้าร้องดังไม่กล้าร้องดัง ไม่กล้าร้องดังโอ้ บรรยากาศครึ้มๆนะครับเหมือนฝนจะมา แต่ว่าสองวันนี้ที่มาคือดีฝนไม่ตก นี่ครับ feel รถบ้าน เดี๋ยวผมจะรีวิวรถบ้านข้างในให้ดูนะครับสวยมากเท่มาก ชอบความเป็นรถบ้านแล้วส่วนตัว นอนดี นี่ดูบรรยากาศครับ นี่คือหน้าบ้าน เดี๋ยวให้ดูข้างในครับทุกคน นี่เปิดประตูนะแวบ มีห้องรับแขก มีข้าวของเครื่องใช้ ครับรถบ้านมีแอร์ทุกอย่างนะครับ สามารถใช้แอร์ใช้ไฟ ใช้อ่างน้ำใช้ แก๊สอะไรได้ปกติเลยครับ กว้างอยู่ดูดิ นี่มีให้ครบ สิ่งอำนวยความสะดวก มีแก๊ส ตู้เย็นไมโครเวฟ นี่คือห้องนอน อ่างล้างหน้า นี่มีอ่างล้างหน้าด้วย นี่ก็ห้องน้ำนะครับ ให้ดูห้องน้ำ นี่เล็กหน่อยนี่มีห้อง คืออาบน้ำตรงนี้ได้ ก็จะเป็นสไตล์เล็กๆเลยครับแล้วก็ห้องส้วม อยู่ข้างใน เปิดไม่ได้ เปิดไงวะอ๋อเปิดอย่างนี้ โอเคนี่คือห้องส้วม แล้วก็ปิดแยกได้ กว้างอยู่ก็ถือว่ากว้างในระดับของรถบ้านเลย นี่ ออกมาอยู่หน้าบ้านเย็นฉ่ำสวยงาม ดีเลย ดีเนาะสถานที่เป็น feel มีกิจกรรม activity เยอะมากก็คือเล่นซิปไลน์ขี่ม้าไปเล่นซิปไลน์ไม่มีที่ไหนนะมีที่นี่ที่เดียว ขี่ม้าเล่นซิปไลน์แล้วก็giant swing แล้วก็ feel นอนเต็นท์นอนแคมป์ได้แล้วก็นอนรถบ้านอันนี้ชอบมาก feel ดีมากภาพเหมือนที่บ้านเลย สบาย สบายมาก
See you next day on Boy Next Day Channel.